คุณผู้ฟังครับ เคยมีสักครั้งไหมครับ ที่คุณประสบอุบัติเหตุเฉียดตาย อาจจะเป็นตอนที่คุณขับรถ แล้วเกือบจะหลุดโค้ง ตอนที่เดินข้ามถนน แล้วรถเฉี่ยวหลังไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปด หรือตอนที่คุณสะดุดล้มในห้องน้ำแล้วหัวเกือบฟาดพื้น ในวินาทีนั้น หัวใจของคุณเต้นแรง หน้ามืดตามัว แล้วภาพก็ตัดไปวูบหนึ่ง ก่อนที่คุณจะกลับมาตั้งสติได้ แล้วพบว่า ฮ่ารอดไปที คุณกลับบ้านไปเล่าให้ครอบครัวฟังว่า วันนี้โชคดีชะมัด เกือบตายไปแล้ว แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมบอกว่าคุณไม่ได้เกือบตาย ถ้าผมบอกว่าในความเป็นจริงแล้ว คุณตายไปแล้วจริง ๆ ในวินาทีนั้น เสียงรถชนดังสนั่น ร่างกายของคุณแหลกเหลว งานศพของคุณถูกจัดขึ้น และครอบครัวของคุณกำลังร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในอีกโลกหนึ่ง ส่วนตัวคุณที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ คือจิตสำนึกที่รอดชีวิต และถูกดีดกระเด็นออกมายังเส้นเวลาใหม่ เส้นเวลาที่คุณรอดตายอย่างปาฏิหาริย์โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่า คุณได้ทิ้งซากศพของตัวเองไว้อีกมิติหนึ่งแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเดินทางผ่านรอยแยกของความเป็นจริง คุณกำลังอยู่กับชวนคิดพิชิตเวิร์ส รายการที่จะหยิบยื่นกุญแจดอกสำคัญ ให้คุณไขประตูสู่ความลึกลับของจักรวาล ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายและเป็นกันเอง เพื่อให้เราได้รู้ว่าท้องฟ้าเหนือหัวเรานั้นกว้างใหญ่และน่าพิศวงเพียงใด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงทฤษฎีที่ฟังดูเหมือนเรื่องเพ้อฝัน แต่มันกลับมีรากฐานมาจากคณิตศาสตร์ และฟิสิกส์ชั้นสูง ทฤษฎีที่บอกว่าภายใต้กฎของควอนตัม ความตายอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่นเสมอ แต่จะไม่มีวันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ลองจินตนาการถึงเกมมรณะอย่างรัสเซียนรูเล็ตดูนะครับ ปืนลูกโม่ที่มีกระสุนบรรจุอยู่หนึ่งนัด คุณจ่อขมับแล้วเหนี่ยวไก ตามหลักความน่าจะเป็น ท้ายที่สุดแล้ว กระสุนต้องลั่นใส่คุณแน่ ๆ โอกาสรอดของคุณจะลดลงเรื่อยๆ จนเหลือศูนย์ คุณต้องตายแน่ ๆ แต่ทฤษฎีที่เราจะคุยกันวันนี้บอกว่า ถ้าคุณเหนี่ยวไกปืนนั้นไปเรื่อยๆ สักพันครั้ง หมื่นครั้ง หรือล้านครั้ง คุณจะได้ยินแต่เสียง แกรก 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 ปืนจะไม่มีวันลั่นใส่หัวคุณ หรือถ้ามันลั่น ปืนก็จะด้าน หรือถ้ากระสุนพุ่งออกมา คุณก็จะรอดอย่างปาฏิหาริย์ทุกครั้งไป ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นี่เรากำลังพูดถึงเวทมนต์หรือเปล่า เปล่าเลยครับ เรากำลังพูดถึงผลพวงที่แปลกประหลาดที่สุดของการตีความกลศาสตร์ควอนตัมที่เรียกว่าความเป็นอมตะเชิงควอนตัมหรือ quantum immortality เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะทำให้ครั้งต่อไปที่คุณข้ามถนน แล้วได้ยินเสียงเบรกดังสนั่น คุณอาจจะไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า คุณเพิ่งจะรอดตาย หรือคุณเพิ่งจะย้ายจักรวาล เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงอาจจะไม่มีวันตาย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจพฤติกรรมสุดเพี้ยน ของอนุภาคขนาดจิ๋วในระดับควอนตัมกันก่อนครับ ในโลกที่เราคุ้นเคย โลกของสิ่งของใหญ่ ๆ อย่างโต๊ะ เก้าอี้ หรือตัวเรา ถ้าผมโยนเหรียญขึ้นฟ้า เหรียญนั้นย่นเป็นหัวหรือก้อยอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าเราจะมองมันหรือไม่ก็ตาม จริงไหมครับ แต่ในโลกของควอนตัม อนุภาคเล็กๆ อย่างอิเล็กตรอน ไม่ได้ประพฤติตัวแบบนั้นครับ ก่อนที่เราจะทำการวัดค่าหรือเข้าไปสังเกตมัน อิเล็กตรอนสามารถอยู่ในสถานะที่เป็นไปได้ทุกสถานะพร้อมกัน มันหมุนซ้ายและหมุนขวาได้ในเวลาเดียวกัน มันอยู่ตรงนี้และอยู่ตรงโน้นได้พร้อมกัน สภาวะนี้เราเรียกว่าการซ้อนทับทางควอนตัมหรือ superposition และนี่นำเราไปสู่การทดลองทางคิดที่โด่งดังที่สุดในโลกฟิสิกส์ นั่นคือแมวของชโรดิงเจอร์ แอร์วิน ชโรดิงเจอร์ นักฟิสิกส์ชาวออสเตรีย ได้เสนอสถานการณ์สมมุติขึ้นมาว่า ถ้าเราเอาแมวตัวหนึ่งใส่เข้าไปในกล่องทึบ พร้อมกับขวดแก๊สพิษ และกลไกที่ควบคุมโดยอะตอมกัมมันตรังสี ซึ่งมีโอกาส 50-50 ที่จะสลายตัว ถ้าอะตอมสลายตัว กลไกจะทำงาน ขวดแก๊สแตก แมวตาย ถ้าอะตอมไม่สลายตัว กลไกไม่ทำงาน แมวรอด ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตามหลักควอนตัม ตราบใดที่เรายังไม่เปิดกล่องดู อะตอมนั้นจะอยู่ในสถานะสลายตัวและไม่สลายตัวไปพร้อมๆกัน ซึ่งนั่นส่งผลให้แมวในกล่องก็จะอยู่ในสถานะตายและยังมีชีวิตไปพร้อมๆกัน ฟังดูบ้าบอใช่ไหมครับ แมวจะเป็นทั้งผีและสิ่งมีชีวิตในเวลาเดียวกันได้อย่างไร ในการตีความแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าโคเปนเฮเกน นักฟิสิกส์บอกว่า ทันทีที่เราเปิดกล่องดู ความเป็นไปได้ทั้งหมดจะยุบตัวลง เหลือเพียงความจริงเดียว คือแมวตายหรือไม่ก็แมวรอดอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ผู้สังเกตคือผู้กำหนดความจริง แต่ มีนักฟิสิกส์อีกกลุ่มหนึ่งนำโดยฮิวจ์เอเวอเรสต์ที่ 3 ในช่วงปี 1957 เขาตั้งคำถามที่สั่นสะเทือนวงการว่าทำไมเราต้องเชื่อว่าความจริงอีกด้านมันหายไป ทำไมต้องมีการยุบตัว เอเวอเรสต์เสนอว่า ทันทีที่มีเหตุการณ์ควอนตัมเกิดขึ้น จักรวาลไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่ง แต่มันแตกแขนงออกเป็นสองจักรวาล ในจักรวาลที่ 1 คุณเปิดกล่องมาเจอแมวตาย ในจักรวาลที่ 2 คุณเปิดกล่องมาเจอแมวรอด ทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงทั้งคู่ แต่เกิดขึ้นในโลกคู่ขนานที่แยกขาดจากกัน นี่คือจุดกำเนิดของทฤษฎีโลกคู่ขนาน หรือ Many Worlds Interpretation ทีนี้ลองเปลี่ยนจากแมวในกล่องมาเป็นตัวคุณดูสิครับ เมื่อเราเปลี่ยนแมวให้กลายเป็นมนุษย์ เรื่องราวมันจะเปลี่ยนจากวิทยาศาสตร์ กลายเป็นปรัชญาที่ชวนขนลุกทันทีครับ สมมุติว่ามีการทดลองที่โหดร้ายกว่านั้น เรียกว่าการฆ่าตัวตายด้วยควอนตัม คุณนั่งอยู่หน้าปืนกลที่เชื่อมต่อกับกลไกควอนตัม มีโอกาส 50-50 ที่ปืนจะลั่นใส่คุณ ทุกครั้งที่คุณกดปุ่ม ถ้าทฤษฎีโลกคู่ขนานเป็นจริง ทุกครั้งที่คุณกดปุ่ม จักรวาลจะแตกออกเป็นสองทาง ทางที่ 1 ปืนลั่น คุณตาย สมองของคุณถูกทำลาย จิตสำนึกดับวูบ ทางที่ 2 ปืนด้านหรือกลไกขัดข้อง คุณรอดชีวิต และงุนงงว่าทำไมไม่ตาย คำถามสำคัญคือ
ตัวคุณจะรับรู้เหตุการณ์ไหน คำตอบคือ คุณจะรับรู้ได้เฉพาะเหตุการณ์ที่คุณยังมีสมองไว้รับรู้เท่านั้น จริงไหมครับ คุณไม่สามารถรับรู้ความตายของตัวเองได้ เพราะเมื่อคุณตาย คุณก็ไม่มีจิตสำนึกหลงเหลือให้รับรู้อีกต่อไป เหมือนจอภาพที่ถูกดึงปลั๊กออก มันมืดสนิท ไม่มีความรู้สึก ไม่มีแม้แต่ความว่างเปล่า ดังนั้น จากมุมมองของผู้สังเกตการณ์จิตสำนึกของคุณจะไหลไปสู่เส้นเวลาที่คุณรอดชีวิตเสมอ คุณกดปุ่มครั้งที่1แชะ คุณกดปุ่มครั้งที่2แชะ คุณกดปุ่มครั้งที่100แชะ ในมุมมองของคนภายนอก ในจักรวาลอื่นๆ เพื่อนของคุณอาจเห็นคุณตายไปแล้ว งานศพของคุณถูกจัดขึ้นนับไม่ถ้วนในล้านล้านจักรวาล แม่ของคุณร้องไห้แทบขาดใจในจักรวาลเหล่านั้น แต่สำหรับคุณในเส้นเวลานี้ คุณคือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว คุณจะเห็นว่าปืนมันเสีย หรือโชคดีอย่างเหลือเชื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือแก่นของความเป็นอมตะเชิงควอนตัมครับ ทฤษฎีนี้เสนอว่า จิตสำนึกไม่สามารถสัมผัสกับการไม่มีอยู่ของตัวเองได้ ดังนั้น ตราบใดที่มีความน่าจะเป็นแม้เพียง 0.00001%ที่คุณจะรอดชีวิต คุณก็จะถูกผลักเข้าไปอยู่ในเส้นเวลาอันน้อยนิดนั้นเสมอ คุณอาจจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่าอยู่ได้อีก 3 วัน แต่แล้วยาตัวใหม่ก็ถูกค้นพบ หรือผลแลบผิดพลาด คุณก็รอด คุณอาจจะเครื่องบินตก แต่คุณก็จะเป็นผู้รอดชีวิตปาฏิหาริย์คนเดียวท่ามกลางซากปรักหักพัง ฟังดูเหมือนพรหมวิเศษใช่ไหมครับ
เหมือนเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ฆ่าไม่ตาย แต่ช้าก่อนครับ เหรียญย่อมมีสองด้าน และด้านมืดของความเป็นอมตะนี้ อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าความตายเสียอีก ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณไม่มีวันตายจริง ๆ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ทฤษฎีนี้ไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่แก่ ไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่เจ็บ และไม่ได้บอกว่าคุณจะมีความสุข มันบอกแค่ว่า คุณจะไม่ตาย คุณอาจจะประสบอุบัติเหตุรุนแรง ร่างกายแหลกเหลว ในจักรวาลส่วนใหญ่ คุณตายไปแล้ว แต่คุณจะตื่นขึ้นมาในจักรวาลที่คุณรอด ในสภาพที่เป็นอัมพาตทั้งตัว ขยับไม่ได้ เจ็บปวดทรมาน แต่ไม่ตาย คุณอาจจะแก่ตัวลงเรื่อยๆ อายุ100 ปี 120 ปี 150 ปี เพื่อนฝูงรอบข้างค่อยๆ ล้มหายตายจากไปทีละคน คู่ชีวิตของคุณ ลูกหลานของคุณ ทุกคนที่คุณรัก ทยอยจากไปตามอายุขัย แต่คุณยังอยู่ คุณอาจจะอยู่ในสภาพที่เซลล์เสื่อมสภาพ จนแทบไม่เหลือเขาเดิม หูตึง ตามัว สมองเลอะเลือน แต่จิตสำนึกยังคงทำงาน ยังคงรับรู้การมีอยู่ของตัวเอง เพราะจักรวาลหาทางหนีทีไล่ให้คุณมีชีวิตรอดต่อไปเรื่อยๆ ด้วยเทคโนโลยีการแพทย์ในอนาคต หรือด้วยความผิดพลาดทางชีววิทยาที่ทำให้เซลล์ไม่ยอมหยุดทำงาน คุณจะกลายเป็นนักโทษแห่งการมีชีวิต คุณจะต้องทนดูความตายของคนที่รักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่คุณเองโหยหาการพักผ่อน โหยหาความเงียบสงบของความตาย แต่ประตูบานนั้นถูกปิดตายสำหรับคุณ ในมุมมองของคุณเอง นี่ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือคำสาปที่โหดร้ายที่สุด และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือ คุณจะโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะในเส้นเวลาของคุณ คนอื่นตายได้ครับ คนอื่นไม่ได้เป็นอมตะในจักรวาลของคุณ ดังนั้นคุณจะเห็นทุกคนตายจากไป และทุกคนก็จะเห็นคุณตายจากไปในจักรวาลของเขา เราต่างแยกย้ายกันไป มีชีวิตนิรันดร์ที่น่าเศร้าสร้อย ในโลกส่วนตัวที่ไม่มีใครตามมาได้ ลองมองในแง่ปรัชญาบ้างครับ ถ้าคุณรอดตายมาได้พันปี ร่างกายถูกเปลี่ยนถ่ายอวัยวะจนไม่เหลือชิ้นส่วนเดิม
สมองถูกซ่อมแซมด้วยชิปคอมพิวเตอร์ เพื่อยื้อชีวิต สิ่งที่หลงเหลืออยู่นั้น ยังเรียกว่าตัวคุณได้หรือเปล่า หรือคุณกลายเป็นเรือของทีโซสลำเก่า ที่ถูกเปลี่ยนไม้กระดานจนหมดสิ้น และเหลือเพียงชื่อที่ว่างเปล่า ความน่ากลัวของทฤษฎีนี้ไม่ใช่การที่เราต้องตาย แต่คือการที่เราไม่ได้ตาย ทั้งที่สมควรตาย และต้องแบกรับความสูญเสียไปตลอดกาลแน่นอนครับว่า ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ ยังคงเป็นเพียงทฤษฎี เป็นการตีความสมการคณิตศาสตร์ที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ เพราะเราไม่สามารถโทรศัพท์ข้ามจักรวาลไปถามตัวเราอีกคนได้ว่า เฮ้ย เมื่อกี้ฉันตายหรือเปล่า แต่ลองถามใจตัวเองดูสิครับ มีความทรงจำบางอย่างที่เลือนรางในหัวคุณไหม เหตุการณ์ตอนเด็กๆ ที่คุณจำได้ว่ามันอันตรายมาก คุณตกลงมาจากที่สูง คุณจมน้ำ หรือคุณป่วยหนัก ไข้ขึ้นสูงจนเผลอ
บางทีความรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆ หรือเดจาวูที่เกิดขึ้นบ่อยๆ อาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากจักรวาลข้างเคียง เป็นสัญญาณเตือนจากตัวคุณอีกเวอร์ชั่น ที่เพิ่งจบชีวิตลงณจุดนั้น ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริง โลกที่เราอยู่นี้อาจจะไม่ใช่โลกหลัก หรือโลกที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันคือสุสานของผู้รอดชีวิต พวกเราทุกคนที่เดินสวนกันไปมา ต่างก็เป็นผู้รอดตายจากโศกนาฏกรรมนับพันครั้งในมิติอื่น เราต่างเป็นผู้โชคดีที่น่าสงสารที่ถูกคัดเลือกให้เดินทางต่อในเกมที่ไม่มีวันจบ สุดท้ายนี้ก่อนที่คุณจะเข้านอน ผมอยากฝากอะไรไว้ให้คิดสักนิดครับ ถ้าคืนนี้คุณฝันร้ายว่าคุณตกจากที่สูง หรือประสบอุบัติเหตุ แล้วคุณสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัว พร้อมกับความโล่งใจว่า เฮ้อ
ฝันไปเหรอเนี่ย คุณแน่ใจได้อย่างไรครับ ว่านั่นเป็นแค่ความฝัน หรือจริงๆแล้ว คุณเพิ่งจะตายมาหมาดๆในจักรวาลที่แล้ว และเพิ่งจะลืมตาตื่นขึ้นมาในจักรวาลนี้ เพื่อใช้ชีวิตต่อไป ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะแม้จักรวาลอาจจะมอบโอกาสให้คุณรอดในมุมมองของคุณ แต่สำหรับคนที่รักคุณในจักรวาลนี้ คุณมีชีวิตเดียว รักษาไว้ให้ดีเถอะครับ สำหรับวันนี้ ฝันดีและยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่อีกครั้งครับ สวัสดีครับ